ท่านผู้ชมฮะในปัจจุบันเองเนี่ยเราจะเห็นสุภาพสตรีคุณผู้หญิงเนี่ยนะฮะมีบทบาทมากขึ้นแทบจะทุกๆสังคมทุกๆสาขาอาชีพนะฮะหลายคนให้การยอมรับในความสามารถของผู้หญิงกันนะฮะคือจริงๆอ่ะ
ค่ะ
คำว่าผู้ชายเป็นทางอ่าเป็น
ช้างเท้าหน้า
ช้างเท้าหน้า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหผู้ชายเดินตามก็เหมือนเลยนะ
ไม่ ช้างเท้าเสมอกันอืม
อ๋อเดี๋ยวนี้บอกว่าช้างเสมอกันใช่ไหมอ่าท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวอย่างของสุภาพสตรีคนเก่งนะฮะเธอก็คือผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีหรือว่าพี่ฟ้าผอ.ฟ้าที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะวันก่อนครับ
ค่ะ
ผมมีโอกาสไปเป็นพิธีกรในงานรับรางวัลซึ่งก็จัดขึ้นโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะครับวันนั้นเองเนี่ยพี่ฟ้าเธอก็เดินทางไปร่วมรับรางวัลที่สำคัญนะฮะเธอร่วมบริจาคทุนทรัพย์ส่งต่อให้กับทางสวนทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยทางสวนทเขาก็นำไปช่วยเหลือองค์กรการกุศลต่างๆแล้วก็ผมได้สัมภาษณ์ผอ.ฟ้ามาฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภาพในวันนั้นกันครับ
เชิญค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรประธานมอบรางวัลในวันนี้ครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างฮะท่านฮะวันนี้มาเป็นประธานมอบรางวัลผู้เข้าร่วมเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าได้มาเป็น เอ่อ กำลังใจให้กับ
อืม
เอ่อ ทุกคนที่ได้ เอ่อ ทำความดีอะนะคะ ค่ะ ก็
เพราะวันนี้ก็มาจากหลากหลายภาคส่วนเลยนะฮะท่านฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ ก็รู้สึก เอ่อ ดีที่ได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจคนน่ะค่ะ
อืมเพราะวันนี้เองเนี่ยก็มีคนที่ทำงานในส่วนภูมิภาคภาคเอกชนแล้วก็ทางภาครัฐการปกครองนี่ก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านมีอะไรอยากจะกล่าวถึงผู้ที่เข้ารับรางวัลในวันนี้บ้างครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ขอให้ เอ่อ ตั้งใจนะคะ เอ่อ ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะของตัวเองนะคะ ในทางที่แบบเราได้ เราได้รับรางวัลนี่ก็ถือว่า เอ่อ เป็นกำลังใจในการที่จะให้เราเนี่ยเดินหน้าในการทำความดี เพราะรางวัลที่ได้รับนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่ คนคนดีเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อแผ่นดินนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้เป็นต้นแบบที่ดีของคนต่อๆไปนะคะค่ะเพื่อที่ได้มีคนดีเพิ่มมากขึ้นนะคะให้กับสังคมไทยค่ะ
อืม อืม ครับก็ช่วยกันเป็นกำลังขับเคลื่อนประเทศชาตินะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านหม่อมหลวงสราลีกิติยากรครับ ขอบพระคุณครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป้อยู่กับพี่ฟ้าพรทิพาสุพรรณนุกูล ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีครับ สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ
แม่วันนี้เห็นพี่ฟ้ามาร่วมบริจาคกิจกรรมสาธารณประโยชน์อีกครั้งแล้วใช่ไหมฮะพี่ฟ้า
ก็ตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าดอกเตอร์อำนาจท่านทำจริง แล้วก็ทำให้พี่ฟ้าได้มั่นใจว่าเงินไปถึงสิ่งที่เขาบอกไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ เด็กพิการหรือผู้ด้อยโอกาส
ครับ
หรือทางตำรวจชายแดนทางภาคใต้
อืม
โครงการอาหารให้กับเด็กผู้ยากไร้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเวลาเขาไปบริจาค ท่านดอกเตอร์อำนาจก็จะส่ง
อืม
ส่งหลักฐานมาให้ดูตลอด
อ๋อ อ๋อจะส่งให้พี่
ใช่ค่ะ
พี่ฟ้าดูด้วยว่า อา วันนี้ส่งไปให้ใครนะ ช่วยเหลือใครหน่วยงานไหนนะ
ใช่ ๆ มีหลักฐานตลอดค่ะ ก็เลยคิดว่าก็ควรที่จะสนับสนุน เพราะว่าชัดเจนค่ะ
อืม จริงๆพี่ฟ้าตั้งใจจะ จะช่วยเหลือตลอดเลยไหมฮะ หรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่เขาแบบลำบากอะไรเงี้ย
อื่นก็คือทำตลอด ทุกวันนี้ถ้าน้องๆได้ติดตามไม่ได้พักเลย
อืม
ไม่ได้หยุดเลย ไปตลอดไม่ว่าจะเป็นการบริจาค เอ่อ ทางวัดหรือโรงเรียน ตอนนี้ก็พอโรงเรียนปิดเทอมก็กำลังปูกระเบื้องให้โรงอาหารของโรงเรียน
อืม
แล้วก็บริจาคให้กับที่ต่างๆ เพราะว่าในการที่เรามีพระสมเด็จเยอะอะค่ะหรือว่า
อืม
ในการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ สิ่งที่เราจะรับบารมีท่านได้ ก็คือการที่เราจะต้องทำบุญให้มาก
ครับ
การที่ทำบุญให้มากก็เท่ากับว่าเราส่งผลบุญนี้ให้กับบารมีหรือ เอ่อ ผู้ที่สร้างพระ เพราะอย่างพี่ฟ้าไปถวายพระให้กับวัดต่างๆนะ
อืม
เพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับ อ่า วัด โดยการที่ไปถวายให้วัดบางขุนพรหม หรือวัดต่างๆ ในการถวาย
ครับ
สามพัน องค์ สามพัน องค์เนี่ยยังมีโครงการต่อเนื่องค่ะ มีโครงการต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็สร้างโบสถ์
โอ้โฮ
สร้างโบสถ์ ตอนนี้ตอนนี้ถือว่าเดินสายทำบุญค่ะ
ครับ แน่นอนที่สุดนอกจากพี่ฟ้าที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง นี่งานแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ งานการกุศล
ค่ะ
คนที่อยู่ข้างหลังนี่เรียกว่าเป็นทีมงานพี่ฟ้า
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังบางส่วน
โอ้โหบางส่วนนะ
ผู้ที่
บางส่วน
ใช่ค่ะ เพราะว่าคืออย่างถ้าพี่ฟ้าเหนื่อยไปไหนทำงานเนี่ย
อืม
อย่างช่างภาพหรือทุกคนหรือน้องๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ คือเขาต้องติดตามและความปลอดภัยของพี่ฟ้าเนี่ย คือทุกคนยึดมั่นเป็นหลัก ถ้าเราไม่ได้พักเขาก็ไม่ได้พัก
โอ้โฮ
เราไม่ได้นอนเขาก็ไม่ได้นอน
<chuckles>
เราไม่ได้ทานอาหารเขาก็ไม่ได้ทาน เพราะเขาต้องติดตามตลอด
โอ้โฮ
ท่านดอกเตอร์อำนาจก็เลยเสนอว่า
เออ
เอ่อ ผู้ที่ติดตามผอ.ฟ้าก็ถือว่าทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม
อืม
หรือว่าทำคุณประโยชน์ อย่างเช่นเรารับ เอ่อ คนพิการมาดูแล
ครับ
รับครอบครัวคนพิการมาดูแล สิ่งที่ได้เล็งเห็นว่ากลุ่มเขาไม่ใช่หน้าที่ของเขา แต่เขาก็รอกลุ่มคนพิการ รอที่จะช่วยขนช่วยยกช่วยย้าย อ่า ทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนจนเบ็ดเสร็จ คือ คือ เอ่อ เป็นจิตสาธารณะ ซึ่งทำงานกับพี่ฟ้าเนี่ยต้อง
อืม
ต้องเป็นอย่างนี้ และมันใช่ ก็เลยดร.อำนาจท่านบอกว่าควรที่จะให้พวกเขาได้รับด้วย เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดี อย่างน้อยๆก็เป็นแบบอย่างให้คนอื่นเขาได้เล็งเห็น เขาอาจจะทำตามบ้าง ไม่ทำตามบ้าง
อืม
ก็ยังดีค่ะ
ครับ โปรเจกต์งานการกุศลของพี่ฟ้าที่คิดเอาไว้ เล็งเอาไว้ และกำลังอยากจะทำเนี่ยครับ มีเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ฟ้า
ก็มี มี มีตอนนี้ก็จะต้องเดินสายทำเกี่ยวกับเด็กผู้ด้อยโอกาสตามโรงเรียน อ่า ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้พี่ฟ้าบอกว่านำพระสมเด็จไปถวายแต่ละวัดด้วยใช่ไหมฮะความตั้งใจของพี่ฟ้าคืออะไรอะฮะ
ใช่ คือวัดแต่ละวัดเนี่ยต้องการบูรณะ อย่างเช่นโบสถ์บูรณะพระที่ ที่ทรุดโทรมเพื่อที่จะ เอ่อ ให้ท่าน เอ่อ ใหม่ขึ้น หรือพระที่โทรมตามโบสถ์ หรือ เอ่อ สิ่งของที่เกี่ยวกับวัดนะคะ ที่เป็นของเก่าที่เขาสร้างไว้ตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้า หรืออะไรเงี้ย พอเสื่อมโทรมปุ๊บเนี่ย ทางพี่ฟ้าก็เลยตั้งใจว่า เอ่อ ถวายพระให้กับพระ ท่านก็ไปปล่อยเช่า อย่างเช่น วัดละ สามพัน องค์ ท่านบุ- ปล่อยบูชาไม่สูงนะ หนึ่งพันบาท
อืม
สามพัน องค์ก็เท่ากับ สามล้าน ต่อวัดนะ สามล้านต่อวัด ซึ่งยังไม่รวมกับที่บริจาคเงินสดค่ะ
อืม เห็นว่าล่าสุดนี่ไปที่วัดบางขุนพรหมด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ สามพัน องค์ แล้วก็ล่าสุดก็ไปที่วัดคลองคูเมืองที่กำลังสร้างโบสถ์ แล้วก็ไปถวายปัจจัยเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว หนึ่งแสน บาท เพราะว่าทางวัดเนี่ย อ่า เจ้าอาวาสไม่ไหวร้องไห้
อืม
ไม่ ไม่ ไม่มีคนที่จะช่วยโบสถ์ใกล้จะเสร็จ แต่ว่ามันมีแต่เฉพาะพี่ฟ้าไง ก็ท่านรู้สึกว่าเราคือที่พึ่ง เราก็เลยต้องไป แล้วก็ไป ไปบริจาค อ่า พระให้อีก อ่า สองพัน องค์ค่ะ ล่าสุดค่ะ เมื่อ เมื่อสองวันที่แล้ว สามวันที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ แล้วพูดถึงโรงเรียนที่พี่ฟ้าบอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปที่อยากจะไปช่วยเหลือโรงเรียนที่เขาขาดแคลนนะฮะ พี่ฟ้ากำหนดหรือยังฮะว่าจะไปภาคไหนส่วนไหนจังหวัดไหนแล้วกฎเกณฑ์ยังไงบ้างอะครับ
คือมันไม่มีกฎเกณฑ์นะ จริงๆแล้วอย่างถ้าโรงเรียนต่างๆที่รับชมอยู่อะค่ะ ถ้า ถ้าบังเกิดว่า อ่า ลำบาก ยากจน แล้วก็ไม่มีทุน
อืม
ถ้าพอที่จะช่วยได้ก็สามารถโทรมาสอบถามหรือแจ้งส่งข้อมูลมาได้ค่ะ
โอ้
ก็จะไม่เลือก แต่ว่าเราจะเลือกว่าถ้าเขาลำบากจริงๆ โรงเรียนนี้ต้องการจริงๆ เราก็จะเลือกไปตรงจุดนั้นๆก่อนนะคะ
อืม เหมือนอาจจะทำเขียนเป็นจดหมายขอความอนุเคราะห์ว่ามีโปรเจกต์มีโครงการอะไรอยากจะพัฒนาปรับปรุงสร้างอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สิ่งสำคัญขอฝากช่องห้า เพราะช่องห้าเป็นสื่อหลักในการที่ ที่จะให้ประชาสัมพันธ์ไปถึงโรงเรียนผู้ยากไร้ จริงๆพี่ฟ้าไม่ได้เลือกถึงตัวเองไม่ได้ไป เราก็สามารถส่งปัจจัยไปให้เบื้องต้น แต่ขอให้สิ่งที่เราส่งไปนั้น
อืม
ให้ไปทำอย่างชัดเจนไปทำ
อืม
อ่า ไม่ ไม่ ไม่ไปออกนอกลู่นอกทาง หรือทำในสิ่งที่ขอมาให้ตรงประเด็นในสิ่งที่เราทำอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในมุมพี่ฟ้าผมเห็นพี่ฟ้าทำบุญมาต่อเนื่องตลอดเลยครับพี่ฟ้าได้อะไรจากการที่แหมเราทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็ทุนทรัพย์ไปเยอะมากนะครับกับการทำบุญเนี่ย
มหาศาลค่ะทุ่มเทมากๆ
อืม
แต่ก็ได้ความสุขที่เราเป็นผู้ให้ เรามีความรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข แม้มันจะเหนื่อยมันก็นั่งพักก็หาย แต่โอกาสของคนที่เขาไม่มีโอกาสเลย ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่เดินหน้าทำ ให้ ให้ลูกๆเห็นหรือครอบครัวเราเห็น สังคมเห็น หรือเราเดินหน้าเหมือนเราเป็นการนำ คือการสอนโดยการทำให้เห็น อย่างเช่นทุกคนในครอบครัวเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
แต่พอทุกวันนี้คนในครอบครัวก็ไม่มีใครปฏิเสธ เพราะว่าสิ่งที่เราทำ เราทำมาตั้ง
<chuckles>
ตั้งแต่พวกเขายังไม่เกิด จน
เออ
จน จนพวกเขาโต เขาเริ่มซึมซับ แล้วสิ่งที่เขาไปทำก็คือทำตามที่ ที่สิ่งที่เขาเห็นในตัว ตัวของ ของพี่ฟ้าทำอะค่ะ
อืมพี่ฟ้ามีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับหรือว่าใครที่พอมีกำลังทรัพย์มีทุนทรัพย์ที่พี่ฟ้าอยากจะชักชวนมาเป็นแนวร่วมของเราอะครับ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยบุญเนี่ยมันทำได้ทุกคน บางคนไม่มีเงินก็สามารถใช้แรงได้ คือการที่พี่ฟ้าเคยพูดอยู่เสมอว่า ถ้าเราทำบุญโดยการที่เราไม่มีเงิน เราก็สามารถทำได้ ไม่ หนึ่ง ไม่เบียดเบียนใคร สอง ไปทำบุญเข้าวัดเข้าวา กวาดลานวัด ขัดห้องน้ำวัดก็ได้บุญใหญ่ และทำให้สม่ำเสมอ ทำให้เป็นประจำ วันหนึ่งเมื่อ เอ่อ เรา เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เชื่อเรื่องบุญเนี่ย เมื่อถึงเวลาเมื่อคุณเจอปัญหา
อืม
เมื่อคุณ คนเรามีดวงขึ้น
อืม
แล้วก็ดวงลง หรือเขาเรียกว่าตั้ง มันมีโอกาสในการที่เราจะแย่ได้ แต่ถ้าบังเกิดว่าเราไม่สร้างบุญเลยเนี่ย เมื่อเรามีภัย เมื่อเราเจอปัญหา ก็จะไม่มีเกราะป้องกันแต่ถ้าเราทำดีเราหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล
อืม
ยามมีชีวิตอยู่ก็จะเป็นเกราะป้องกัน หนึ่งขั้นตอนจากร้ายกลายเป็นดีได้
ครับนี่วันนี้ได้คุยกับพี่ฟ้าเห็นชัดเจนเลยนะพี่ฟ้ามีความเชื่อความศรัทธาเริ่มต้นก่อนเลยในการดำเนินชีวิตคือเรื่องของการทำความดีบาปบุญคุณโทษใช่ไหมแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้สัมผัสได้เลยพี่ฟ้าคิดคำนึงถึงผู้อื่นก่อนตัวเองเสมอๆก็เลยกลายเป็นที่มาเนี่ยมีโครงการมีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะช่วยเหลือคนรอบข้างเต็มไปหมดเลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะได้มาแบ่งปันมาพูดคุยกันขอบคุณครับพี่ฟ้าครับขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อีกหนึ่งทีมงานคนสำคัญของพี่ฟ้าเลยนะฮะคือคุณเตอร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าจริงๆเนี่ยก็ช่วยงานที่สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีด้วย
ใช่ครับ
เขาเรียกเป็นผู้จัดการใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นผู้จัดการ
โอ้ทำอะไรบ้างในสถานีโทรทัศน์
ก็หลาย ๆ อย่างนะครับ สิ่งที่ผมได้ทำในช่องสถานีโทรทัศน์ที่ผมมีความสุขและดีใจที่สุดที่ได้ทำก็คือ การได้เป็นสะพานบุญ หรือเป็นตัวแทนของคุณแม่ในการที่ไปสร้างบุญต่าง ๆ ในสถานที่ที่มีคนยากไร้หรือคนลำบากอยู่นะครับ
อืม
หรือเป็นวัดวาอารามก็ดีที่กำลังขาดแคลนและกำลังมีประสบปัญหาอยู่
เออ
ณ ตอนนี้ที่เป็นตัวแทนแม่ในหลาย ๆ งานอะนะครับ
ซึ่งเราก็เรียนรู้ท่าทีจิตใจตรงนี้มาจากพี่ฟ้าก็คือเราเรียกแม่ฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ ผมอะก็ซึมซับ
อืม
ซึมซับเรียนรู้จดจำแล้วเอามาปรับใช้
อืม อืม
ความโชคดีของผมอะไม่ได้มี idol ไกลเลย มีไอ idol อยู่ในบ้านนั่นเอง
พี่ฟ้า
ถูกต้องครับ คือความแข็งแกร่ง ความอดทน ความใจบุญ ความมีเมตตา ผมยกให้ครับ ผอ.ฟ้า คุณแม่ฟ้า สุดยอดที่สุดแล้ว
อืมวันนี้ได้รางวัลเตอร์ก็ได้รางวัลด้วย
ครับ วันนี้ผมได้รางวัล อ่า รางวัลแห่งบุคคลแห่งชาติครับ ใช่ก็ขอบพระคุณมากครับ
เป็นไงดีใจไหม
ดีใจมากๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่ได้ อ่า ให้โอกาสในครั้งนี้นะครับ
อืมครับวันนี้ยินดีกับเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ สวัสดี
เออนานๆทีเราก็จะได้ฟังแนวคิดนะฮะไอเดียของคนที่เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับเพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยปกติเขาก็จะนึกถึงคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ก่อนตัวเองเสมอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำของเขาก็เลยออกมาว่ามีอะไรเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างคนที่เขาเดือดร้อนอยู่นะครับก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับพี่ฟ้าแล้วก็คุณปีเตอร์ที่มาแบ่งปันไอเดียแบบนี้นะครับ
ใช่